วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันสงกรานต์ คราวนี้วันสงกรานต์โบราณกับวันสงกรานต์ปัจจุบันไม่ค่อยจะตรงกัน เนื่องเพราะว่าทางราชการไทยไปกำหนดวันตายตัว แต่สงกรานต์โบราณถือตามปฏิทินจันทรคติ จึงทำให้วันเวลาคลาดเคลื่อนกันเสมอ ชาในการมาอ้างโบราณก็อยู่ในลักษณะเล่าความหลังตามแบบฉบับของคนแก่ ก็คือคนแก่มักจะมีภาพจำเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆอยู่มาก หรือไม่ก็อย่างที่พระบางท่านบอกเอาไว้ว่าบวชนานนิทานมาก ก็คือมีเรื่องเล่าต่างๆทั้งในวงการสงฆ์และชาวบ้านมากมายขึ้นไปเรื่อยๆตามระยะเวลาที่ผ่านไป คราวนี้ถ้ามาเล่าความหลังเรื่องอื่นๆก็มีประโยชน์น้อย วันนี้อยากจะเล่าความหลังเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมของตนเอง เพื่อเป็นเนติคือแบบอย่างของทุกคน ตั้งแต่พอจำความได้ตอนนั้นน่าจะประมาณสองขวบ โยมพ่อก็อุ้มคอพับคออ่อนสวดมนต์อยู่ทุกคืน อย่างที่เล่าให้ฟังแล้วว่าท่านไปได้คาถาวิเศษจากพระธุดงค์ แล้วพระท่านก็ให้ถวายข้าวพระพร้อมกับสวดคาถาไว้ทุกวัน คาถานั้นก็คือบทอิติปิโสสวากขาโตและสุปฏิปันโนเต็มบท เพียงแต่ว่าโยมพ่อไม่ได้ถามรายละเอียดอื่นมากไปกว่านั้น ก็เลยไม่เข้าใจค่านิยมของคนไทยว่าถวายข้าวพระก็คือทำก่อนเพล โยมพ่อก็เลยอาศัยว่าพอทำงานเสร็จอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลาแล้วถึงจะมาถวายข้าวพระแล้วก็สวดมนต์ ด้วยความที่โดนกรอกหูอยู่ทุกวันไม่รู้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ก็คือการสร้างพื้นฐานของสมาธิ ฟังอยู่ทุกวันจำได้ พอเริ่มเข้าชั้นเรียนซึ่งสมัยนั้นก็ประมาณเจ็ดหรือว่าแปดขวบ เริ่มเรียนชั้นปหนึ่ง ไม่มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ไม่มีโรงเรียนอนุบาล เข้าเรียนเมื่อไรก็ชั้นประถมปีที่หนึ่ง ซึ่งสมัยนั้นเขาเรียกว่าโรงเรียนประชาบาล ส่วนใหญ่มักจะตั้งอยู่กับวัด พอเข้าชั้นเรียนไปปรากฏว่าเพื่อนร่วมห้องเรียนเป็นหนุ่มเป็นสาวกันเสียเกินครึ่งห้อง เนื่องจากสมัยนั้นถ้าใครสอบได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาให้ซ้ำชั้นเรียนไปเรื่อยๆ บางคนซ้ำชั้นมาเป็นสิบปีแล้ว ในเมื่อเข้าตอนเจ็ดหรือแปดขวบ เรียนซ้ำชั้นไปสิบปีก็คืออายุสิบเจ็ดสิบแปดกันหมดแล้ว สมัยนั้นเขาเรียกกันว่าเจ้าพ่อโรงเรียนหรือเจ้าแม่โรงเรียน ขยันมากต้องไปเรียนทุกวันแต่เรียนเท่าไรมันไม่เข้าหัว พอกับผมอาตมาภาพเข้าเรียนสามารถสวดมนต์ได้ครูก็เลยยกให้เป็นหัวหน้าชั้น ต้องไปคุมเจ้าพ่อเจ้าแม่โรงเรียนเกินครึ่งห้อง ไม่รู้ว่าพื้นฐานการสวดมนต์อยู่ทุกวันเป็นการสร้างสมาธิ เมื่อมีพื้นฐานสมาธิทำให้กำหนดจดจำหนังสือได้ง่าย กลายเป็นคนเรียนเก่ง อยู่ไม่ทันจะถึงหนึ่งเทอม ซึ่งสมัยนั้นเรียนกันสามเทอม ก็คือเทอมต้น เทอมกลาง แล้วก็เทอมปลาย ไม่เหมือนสมัยนี้ที่เรียนกันสองเทอม เพื่อนๆก็รู้ว่าเรียนเก่งขนาดคนเก่ายังไล่ไม่ทัน บรรดาเจ้าพ่อเจ้าแม่โรงเรียนก็เลยต้องมาอาศัย ว่าอยากจะสอบผ่านเสียทีให้ช่วยกันบ้าง ก็เลยเปิดโอกาสให้เรายื่นเงื่อนไขได้ว่าห้ามเกเร ถ้าสั่งอะไรแล้วไม่เชื่อฟังก็จะไม่ช่วย จึงเป็นที่เหลือเชื่อว่าสามารถคุมเพื่อนตัวโตๆที่เป็นหนุ่มเป็นสาวได้ทั้งหมด พอเรียนชั้นประถมปีที่สามก็กลายเป็นประธานนักเรียน คราวนี้คุมเพื่อนทั้งโรงเรียน การเรียนสมัยแรกๆนั้นยังหยุดวันโกนวันพระ พอวันโกนก็หยุดครึ่งวัน เรียนแค่ช่วงเช้า ช่วงบ่ายครูบาอาจารย์จะพาไปวัด ซึ่งก็อยู่ติดกับโรงเรียนนั่นแหละ เพราะว่าเป็นพื้นที่เดียวกัน การตั้งโรงเรียนสมัยก่อนอาศัยวัดเป็นที่ตั้งทั้งสิ้น ไปช่วยกันทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูวัดล้างถ้วยล้างจานล้างปิ่นโตคว่ำเอาไว้สำหรับผู้ที่จะมาทำบุญในวันรุ่งขึ้นก็คือวันพระ ซึ่งจะว่าไปแล้วก็เป็นวันหยุดที่เข้ากับบริบทสังคมได้ดีมาก แม้กระทั่งกับผมอัตภาพมาอยู่ทองผาภูมิปีแรกคือ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อยู่ทองผาภูมิเกือบสิบปี พี่น้องมอญพม่าที่ทำงานอยู่กับหน่วยป่าไม้ก็ยังหยุดวันโกนวันพระอยู่ แต่ว่าพอเรียนชั้นประถมปีที่สองเทอมกลาง ทางราชการประกาศให้ใช้วันหยุดเสาร์อาทิตย์แทนเพื่อให้เป็นสากล กับผมอัตภาพรู้แต่วันขึ้นแรม รู้แต่ว่าถึงเวลาวันโกนจะได้หยุดครึ่งวัน วันพระจะได้หยุดเต็มวัน ไม่รู้ว่าวันเสาร์วันอาทิตย์หน้าตาเป็นอย่างไร ก็ได้พี่สาวก็คือป้ามุกดาที่พวกท่านเรียกกัน พาไปที่ปฏิทิน ซึ่งสมัยก่อนปฏิทินนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปดารา แล้วก็มีแผ่นวันที่ โตสักครึ่งฝ่ามือของอาตมานี่แหละ สามร้อยหกสิบห้าแผ่นบ้าง สามร้อยหกสิบหกแผ่นบ้าง ก็จะมีวันที่มีวันขึ้นแรมมีวันเสาร์อาทิตย์บอกกล่าวอยู่ พี่เขาก็ใช้วิธีง่ายๆเปิดให้ดู บอกว่านี่ใบสีแดงนี่คือวันอาทิตย์ ซึ่งคนทำปฏิทินต้องบอกว่าเก่งมาก ก็คือพอครบเจ็ดวันวันที่เจ็ดก็จะเป็นกระดาษสีแดง ในเมื่อสีแดงเป็นวันอาทิตย์ก่อนสีแดงหนึ่งวันก็คือวันเสาร์ให้จำเอาไว้ เป็นวิธีสอนแบบเด็กๆง่ายดีเหมือนกัน แล้วปฏิทินสมัยก่อนก็ไม่มีการทิ้งการขว้าง เพราะว่าตัวแผ่นปฏิทินที่เป็นรูปดารา ส่วนใหญ่ก็โดนเอาไปทำปกสมุดหนังสือ เพราะว่ากระดาษแข็ง สามารถเก็บรักษาสมุดหรือหนังสือถนอมไว้ได้นาน เพราะว่าสมัยนั้นหนังสือหนังหาจะส่งต่อกันรุ่นต่อรุ่น รุ่นพี่เรียนต้องทนุถนอมให้ดี ส่งต่อให้รุ่นน้องเรียน สมัยแรกๆที่เรียนอยู่ชั้นประถมปีที่หนึ่งปีที่สองยังไม่ได้ใช้สมุด ใช้กระดานชนวน เพื่อนคนไหนที่สติน้อย ถึงเวลาเล่นกันรุนแรงมากกระดานชนวนก็มักจะแตก บางคนเหลือกระดานชนวนสักฝ่ามือเดียว ถึงเวลาเขียนด้วยดินสอขีดลงไปก็จะเป็นตัวหนังสือขึ้นมาแต่ว่าดินสอชนวนนั่นก็หินนั่นเอง ครูสอนให้ใช้ผ้าชุบน้ำลบอย่างไรก็ไม่สำเร็จ เด็กๆพอถึงเวลาไม่ทันใจก็ถมน้ำลายใส่แล้วก็ถูถูถูเพื่อที่จะเขียนใหม่ ชุดนักเรียนที่ใส่ก็มักจะเป็นกางเกงสีกากีสั้นแล้วก็เสื้อขาว แต่จะมีหมวกกะโหล่ ซึ่งไม่ทราบเหมือนกันว่าสมัยนี้ยังพอมีตัวอย่างเหลืออยู่หรือเปล่า เป็นหมวกพลาสติกแข็งๆ แล้วก็มีสายรัดคาง ก็เป็นของเล่นชนิดหนึ่งของเด็กผู้ชายก็คือถึงเวลาก็ร่อนใส่เพื่อน เพื่อนก็เตะคืนมา หมวกก็แตกบ้างแหว่งบ้าง สรุปว่าการละเล่นทุกอย่าง อาศัยสิ่งรอบตัวที่มีอยู่พังบรรลัยอย่างไรก็ได้ แต่ถ้าหากว่าไม่รู้จักรักษาก็รอโน่น ปีหน้าค่อยได้ของใหม่ เพราะว่าส่วนใหญ่พ่อแม่ก็เป็นชาวไร่ชาวนา ไม่ได้มีเงินมีทองมากมาย สมัยนั้นบ้านไหนมีเงินหนึ่งช่างถือว่าเป็นมหาเศรษฐี หนึ่งช่างก็คือแปดสิบบาท ส่วนใหญ่ก็เป็นเหรียญบาทใหญ่ๆ เหรียญใหญ่มาก สยามรัฐแล้วก็มีรัศมีตรงตราแผ่นดิน ก็ผมอาตมาภาพจำได้ว่า พอเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่สามน้องชายก็คือพระครูธรรมธรแสงชัยกันตสีโลก็เข้าชั้นประถมปีที่หนึ่ง ไอ้เจ้านี่เป็นลูกผู้ชายเล็กที่สุดในบ้าน พ่อแม่ที่เป็นคนจีนจะรักลูกผู้ชายมาก โดยเฉพาะลูกคนเล็ก ร้อยวันพันปีกับผมอาตมาภาพกับพี่สาวไปเรียนไม่เคยได้สตางค์ไปโรงเรียน พอน้องชายไปโรงเรียนแม่ให้เงินไปห้าสิบสตางค์ เป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่แปดใหญ่เท่าเหรียญบาทใหญ่รุ่นเก่า สีดำๆบอกว่าอยากกินอะไรก็เอาเงินนี้ให้แม่ค้าแล้วบอกเขาเขาก็จะขายให้ พอถึงเวลาหยุดกลางวันน้องชายอยากจะกินข้าวเหนียวทุเรียน อาตมาภาพก็ไม่เข้าใจว่าเงินมันใหญ่แค่ไหนก็ส่งเหรียญให้แม่ค้าบอกว่าเอาข้าวเหนียวทุเรียนหมดนี่แหละ แม่ค้าทำตาโต ถามว่ากินหมดหรือยืนยันว่าหมด ปรากฏว่าได้ข้าวเหนียวทุเรียนมาเกือบกะละมัง เพิ่งจะรู้ว่าตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวชามละสลึงเดียว แล้วเราไปซื้อข้าวเหนียวทุเรียนห้าสิบสตางค์ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนชีวิตอย่างหนึ่ง เริ่มใช้เงินครั้งแรกในชีวิตก็ปล่อยไก่ซะแล้ว คราวนี้การไปวัด ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงชอบไปขนาดนั้น วัดสมัยก่อนส่วนใหญ่ก็ตั้งอยู่ชายทุ่ง บางทีก็ชายป่า แล้วก็จะมีป่าช้าด้วย อากาศเย็นมาก เย็นจนไปถึงวัดแล้วอยากนอนทันทีเลย โดยเฉพาะหลังจากถูศาลาเสร็จ ก็นอนกลิ้ง เผลอหน่อยเดียวก็หลับ ตอนนั้นไม่เข้าใจ รู้แต่ว่าไปวัดแล้วเย็น ไม่ได้รู้เรื่องของกระแสความศักดิ์สิทธิ์ความขลังอะไรเลย มารู้เอาอีตอนแก่แทบตายแล้วนี่แหละ ว่ากระแสคุณงามความดีที่พระภิกษุสามเณรท่านร่วมกันทำ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ทำวัดสิ่งหนึ่งประการใดก็ตามที่เกี่ยวข้องด้วยศีลด้วยธรรม คุณงามความดีเหล่านี้ไม่ได้หายไปไหนแต่ว่ารวมตัวกันอยู่ ทำให้กลายเป็นพลังงานฝ่ายดีที่คอยดึงดูด ใครที่มีวิสัยสามารถสัมผัสเรื่องเหล่านี้ได้ก็จะรู้สึกว่าอยากเข้าวัด เพราะว่าเข้าไปแล้วจิตใจสงบ อยากจะหลับเดี๋ยวนั้นเลย คราวนี้ความสงบจากการปฏิบัติธรรมนั้นยังไม่รู้จัก มารู้จักความสงบครั้งแรกจากความซนของความเป็นเด็ก ก็คือพอหน้าฝน ริมถนนซึ่งสมัยก่อนก็มักจะขุดดินจากด้านข้างขึ้นมาพูนเป็นคันสูงเพื่อที่ให้รถยนต์วิ่งได้ จำได้ว่าเรียนอยู่ชั้นปสองกำลังจะขึ้นปสามมีรถยนต์คันแรกเข้ามาในหมู่บ้าน เป็นรถยนต์ที่ผู้ใหญ่บ้านซื้อมาเด็กทั้งหมู่บ้านวิ่งไปดูรถกัน เป็นรถจี๊ปหน้ากบสมัยสงครามโลก คราวนี้เมื่อการสร้างถนนต้องขุดดินด้านข้างขึ้นมาก็ทำให้สองฝั่งเป็นคูน้ำ ยิ่งหน้าฝนน้ำก็ยิ่งมาก เด็กๆก็ไปเล่นน้ำกัน กระโดดน้ำกันทั้งวัน ขี้โคลนพอกตัวจนเขาบอกว่าพอที่จะลอกออกมาปั้นช้างได้ คราวนี้ความซนยังไม่พอ ก็ช่วยกันทำแพ โดยการตัดเอาต้นกล้วยสามสี่ต้นมาสลับหัวท้ายกัน แล้วก็เหลาไม้แหลมๆตอกให้ติดกันเป็นแพ เริ่มออกผจญภัย แต่ด้วยความที่เพิ่งจะถ่อแพเป็นครั้งแรก ไม่รู้ว่าการถ่อแพนั้นเขาแค่ออกแรงยันเล็กน้อยเท่านั้นก็ใส่ซะเต็มที่เลย ไม้ถ่อก็เลยจมลงไปในโคลน พอถึงเวลาดึง แพก็เคลื่อนไปข้างหน้าไม้ถ่อก็ไม่ตามมาก็เลยตกน้ำตูมไปเลย ทันทีที่จมน้ำ ใบหูตกอยู่ใต้น้ำความรู้สึกมันเงียบวิ่งขึ้นมา มันรู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับความสงบแบบนี้บอกไม่ถูก ก็เลยไม่ดิ้นไม่รนไม่อะไรนั่งเงียบๆอยู่ใต้น้ำนั่นแหละ ไม่ทราบว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ปรากฏว่าพี่มุกดาแกควานไปเจอ ก็ดึงผมขึ้นมาทั้งๆที่มีผมอยู่หน่อยเดียวนั่นแหละ ทุกคนตกอกตกใจจนเลิกล่องแพกันหมด แต่อาตมากลายเป็นเด็กใบ้ไปเลย คนเขาว่าตกใจที่ตกน้ำ แต่ความจริงไม่ใช่ จิตมันนิ่งสงบจนไม่อยากพูดกับใคร แล้วก็ไม่รู้ว่าที่ตัวเองจมน้ำอยู่นานเป็นสิบนาทีนั้นหายใจอย่างไร มารู้ทีหลังว่าการที่เราฝึกสมาธิพอไปถึงระดับหนึ่ง จะเหลือแต่ลมหายใจละเอียดซึ่งไม่จำเป็นต้องอาศัยจมูกก็ได้ ก็แปลว่าสิ่งต่างๆที่เคยฝึกฝนมาตั้งแต่อดีตชาติสามารถข้ามชาติข้ามภพมาถึงปัจจุบันได้ ทรงสมาธิโดยไม่รู้ตัว แล้วเป็นสมาธิระดับสูงชนิดไม่ต้องหายใจด้วย หลังจากนั้นในเรื่องของสมาธิพวกนี้ก็ยังมีผลตามมาอีก ก็คือบ้านนอกถึงเวลามีงานศพเขาจะมีการเล่นการพนันกัน เขาอ้างว่าเล่นเป็นเพื่อนศพ แต่ความจริงก็คือมันอยากเล่นนั่นแหละ อาตมาภาพก็ไปนั่งดูรุ่นพี่ๆเขาเล่นไพ่กัน พอถึงเวลาดึกแล้วกลับมานอน ปรากฏว่านอนไม่หลับ โพดำโพแดงดอกจิกข้าวหลามตัดติดตาบินว่อนไปหมด ไม่รู้หรอกว่าลักษณะนั้นก็คือการทรงกสิณได้ ก็คือตั้งใจดูอะไรก็ติดหูติดตา เพราะว่าความเคยชินจากของเก่าเดิมๆมีอยู่ แม้กระทั่งเขาเปิดหน้าศพให้ดูภาพศพก็ติดตาไปสามสี่วันจนคิดว่าโดนผีหลอก หันไปทางไหนก็เห็นแต่หน้าศพนั่นแหละ ด้วยความที่ไม่รู้ว่านั่นก็คือภาพอุคคหนิมิตติดตาของกสิณ ก็กลัวจนกระทั่งไม่กล้าออกไปฉี่นอกบ้าน อั้นซะจนหูตาลายทุกคืน สมัยก่อนเป็นส้วมหลุมเขาต้องไปทำไว้ไกลๆบ้าน อย่างไม่มีไม่มีก็สามสี่ร้อยเมตร ส่วนใหญ่ก็ท้ายไร่ ป้องกันไม่ให้กลิ่นเข้ามา ก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งต่างๆที่เคยฝึกเคยฝนเอาไว้ไม่ว่าในอดีตก็ดีมาเพิ่มเติมในปัจจุบันก็ดี พวกสถานการณ์ต่างๆค่อยๆบังคับ เริ่มตั้งแต่โยมพ่อจับนอนหลับคอพับคออ่อนสวดมนต์ตั้งแต่ประมาณสองขวบ จนกระทั่งโรงเรียนที่หยุดวันโกนวันพระ การนำสวดมนต์ทุกวัน การอาราธนาศีลอาราธนาธรรมอาราธนาปริตร แม้กระทั่งการไปดูคนอื่นเขาเล่นการพนันหรือว่าดูหน้าศพ ช่วยฟื้นของเก่าที่ตัวเองทำมาโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่านั่นคือกรรมฐาน เอาหมดเวลาแล้วเอาแค่นี้ก่อนถ้าไม่ลืมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าต่อให้ฟัง สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรน้เราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้